ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่าง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนกับเกม FIFA สิบห้า Road to Glory นะฮะ ต่อจากตอนที่แล้วนะฮะ ตะเกียกตะกายขึ้นมาจนได้นะฮะ ดิวิชั่นที่ สอง วันนี้เราจะมาดูผมเล่นตั้งแต่นัดแรกเลยนะฮะ เรียกง่ายๆคือมาดูผมโดนรับน้องอ่ะ เพราะดิวิชั่นนี้บอกได้เลยว่ามีแต่คนที่แบบมีแต่สิงห์มีแต่มังกรนะเข้าใจป่ะ แล้วผมเป็นลูกหมาเนี่ยหลุดเข้าไปแล้วในดิวิชั่นที่สองเนี่ยต้องมารอดูกันนะฮะว่าจะโดนกี่เม็ดดีนะฮะและนี่ก็คือทีมของผมในวันนี้นะฮะ เรียกได้ว่าเดิมๆแหละจากชุดที่แล้วมา ผู้รักษาประตูนะจากโจฮาร์ทเป็นฮูโกโยริสนะฮะ โจฮาร์ทจริงๆหนึบมากเลยนะ แต่ผมอยากลองแค่อยากลองใช้ฮูโกโยริสนะฮะ มีคนบอกมาว่าหนึบเหมือนกันนะฮะ ส่วนนอกนั้นเดิมๆครับผม โบคาซีเนีย เชด คาร์ลอสเตเบส เอลชาลาวี อีทูเบ้ โบคาซีเนีย มันมีโบคาซีเนียด้วยเหรอ ผมรู้จักแต่โบคาจูเนียนะ ไอ้นี่มันโบคาซีเนีย เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ พวกมึงนี่ โดนสวนมะเนี่ย นี่ไงล่ะ เอาเข้าสิครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย แมงกะล่า นี่ จะมาหลอกกูด้วย ลูกไม้เดิมๆ แบบนี้ไม่ได้ผลหรอก เฮ้ย ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน ขอ ขอตั้งลำก่อนดีกว่า เฮ้ย กอมปานี เฮ้ย ทำไมกอมปานีทำอย่างเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอกูตั้งหลักก่อนสิวะ ดีมาเรีย สวย สเตอร์ลิตเรียบร้อย สเตอร์ลิตลูกนี้ทำชื่อกับดีมาเรียสวยงามจริงๆ นะ อ่า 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 สเตอร์ลิต สวยงามจริงลูกนี้ เอ้ย อ้าว เตะมั่วอย่างเงี้ย เสร็จกูดิครับ เอ้า อะไรวะ สเตอร์ลิต เออ มันชอบสเตอร์ลิต มันชอบเป็นอย่างนี้นะฮะ มันชอบแบบทิ้งบอลแบบมั่วตัว เข้าใจปะโอ้โห โอ้โห ดีนะกูบังไว้ สวย มาติด มาติดเนมันยา มาติด เออดีมาเรียมีช่อง ดีมาเรียยิง โอ้โห เอ้ย แย่งบอลมาได้จานโดนชน โถเสียดายว่ะ เหนียวไกลไม่ทันครับ ตะเกียบผมกดยิงแล้วแต่มันเหนียวไกลไม่ทัน เฮ้ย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  เฮอร์นันเนส เฮอร์นันเนส ไอ้เหี้ยนี่ใน pack opening แม่งมาบ่อยมากเลยไอ้เหี้ย เอ้ย เออ ไป ดีโก้คอตต้า นี่แหละ โอ้โห ติดแขน เฮ้ยโอ้โห พวดเลยว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยคอมพานีไอ้เหี้ยคอมพานีมาไอ้สัตว์เอ้ย คอมพานีพลาดครับ พลาดให้คาร์ลอสเตเบสเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกองหน้ามันทำอะไรเขาไม่ได้เลยอะ พลาดขาตายครับผมเจอเตเบสลูกนี้เหี้ยจริง นี่ เรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหล้ำหน้าวะเหี้ย ล้ำได้ไง ล้ำก็นิดเดียว ไป ดาบิดซิลวา ดาบิดซิลวา เปิดเข้ามา เวลูนี่โคก โอ้โห มามาสิวะ นี่ไงล่ะ จะมาเลี้ยงผ่านกูอ่ะกูเจอมาบ่อยนี่ไงเบนเซม่าโอ้เบียดไว้เบียดไว้พี่เบียดไว้โอ้ สุดยอดเบนเซม่าสุดยอดไปเลยว่ะอืม ความแข็งแกร่ง ล้วนๆครับลูกนี้คือความเก่งของเบนเซม่าล้วนๆครับผมเบียดไว้ เบียดแล้วแซง ดูครับเบียดครับเบียดเบียดเบียดแล้วแซงจังหวะสุดท้ายแล้วแปรเลย สุดยอดจริงๆครับเนี่ยเบียดแล้วแปรเลยครับผมเสาไกล อู้หูย เบนเซม่า ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย เคลียร์ดิ โอ้โห โหอะไรของมึงวะ ไม่เคลียร์วะทุเรศว่ะกองหน้าก็ยิงเข้าไปดิกองหลังแม่งก็เป็นเงี้ย แม่งดูดิอะไรอะไรของมึงเนี่ย คุยมากเลย คุยไอ้ที่นี่ก็โคตรมั่วเลย ลูกฟุกฟุก ไอ้สัตว์ เตเบสอีกอะ คุยลูกนี้โยริจะเอาอะไรไปรับวะ เบนเซม่ายิงฟรีคิกโอ้ยวูฟเฟิลแม่งปัดได้ หมดเวลาครับผมสองประตูต่อสองเสียดายพลาดลูกนั้นเหี้ยไม่งั้นสามแต้มอยู่ในกำมือแล้วเบนเซม่าอุตส่าห์ยิงให้สวยๆนะ นำก่อนสองครั้งเสมอสองประตูต่อสองครับผมมาทีมที่สอง <coughs> อู้อีบราโบเฮ้ย กัวลินแต่อีบาโบนี่ก็ภาคที่แล้วเก่งกว่านะผมว่านะภาคที่แล้วโกงเลยอะภาคนี้ผมว่าก็เก่งอะแต่ว่า เอาเป็นว่าระวังแล้วกัน ไอ้เฮียอย่าเข้ามาดิ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่เก่งมากเลยว่ะ คนนี้ผมว่าเก่งมากเลยว่ะเพราะว่าลีลามันดีมากเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลยโยริสลูกนี้ลีลามันดีมากเลยคนนี้เก่งกว่าคนที่แล้วนะเล่นแค่นี้รู้เลยเลยนะจริงๆ อย่าชนกันเองสิ มา มาคอตต้า คอตต้าโอ้โหเลี้ยงเข้าโกเลยหรือไง เฮ้ย มาติดแถวสองโอ้โหฉลับ โอ้โห เชี่ยเอ้ย แม่งโอ้โหโยริส สุดยอดเลยว่ะ ผมปล่อยจอยนะแบบว่าสิ้นหวังแล้วอ่ะเพราะว่าจังหวะตะกี้มันยังไงมันก็ต้องโดนอ่ะ ไอ้เฮียนั่นพลาดอ่ะผมพลาดอ่ะไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดูรอดูลูกนี้ก่อน นี่ มาติดโอ้โห ดีมาเรียทำไมไม่ยิงกันวะพวกมึงชอบเลี้ยงจังเลยว่ะ ตะกี้กอมปานีพลาดนะครับ ยังไง นี่ ไม่ได้แดกกูหรอกตานี้ ไม่ส่งไม่ส่งอ่ะให้ส่งไม่ส่งจนแม่งออฟไซด์กดมันไม่ไม่ส่งมันดีเลยอ่ะ เฮ้ย ช่วยสิครับ มามั่วๆนะเฮ้ย อ้าว โธ่ ได้โย มั่วหน้าประตูเขาตั้งนานไอ้เฮ้ยไม่ได้ประตู โอ้โหซิลบาจ่าย killer pass จริงๆ killer ทีมตัวเองนะ เฮ้ยซิลบาพลาดบ่อยว่ะวันเนี้ย โอ้โห เฮ้ยมาไงวะไอ้เหี้ยมันจ่ายมาโอ้โหโยริสโยริสเซฟอีกแล้วสุดยอดกดสุดยอดมากเลย เฮียแม่งคงงงอะผมว่าแม่งงงเลยอะ โถ่เอ้ยวันนี้ผมบุกไม่ได้เลยอะมันไม่รู้เป็นอะไรวะสงสัยต้อง หยุดก่อนวะวันนี้ ไป โถ่ไอ้เหี้ยแม่งจัดได้หมดเลยอะ มา เออเหลี่ยมดีกว่ายิงโถ่ ได้อยู่เลมี่โอ้โหเลมี่มันยิงแบบนี้เหรอ กูช็อกเลย เลมี่มึงยิงแบบนี้เหรอวะกูช็อกเลยนะเนี่ย ก็กูรู้ว่ากูรู้แหละว่ามึงเกลียดกูเหี้ยมึงโดนกูด่าขนาดนั้นแต่มึง ขนาดนี้เลยมันก็เกินไปหน่อยนึงนะกูว่าอุตส่าห์ได้เป็นตัวสำรองลงมา อ้าวเหี้ยเอ้ย อ๋อ เฮ้ยโอ้โห มา มาโอ้โหส่งกูจะให้มันได้ส่งไปข้างหน้าไอ้เหี้ย ทำไมมันส่งแบบนั้นวะตัวกูเนี่ย เอาไอ้เหี้ยวิ่งพันควยพันกันหมดแล้วไอ้สัตว์เอาออฟไซด์อะไรนั้นได้อะ วิ่งพันกันไปพันกันมาแม่งไม่มีระเบียบเลยอะไม่มีแบบแผนเลยอะ มา โอ้โหทำไมมึงจ่ายลึกแบบนี้วะ เหี้ย มึงจ่ายไม่ให้เพื่อนเล่นได้เลยอ่ะจ่ายลึกมากอ่ะจริงลูกนั้นมันมีเวลานะเว้ย เลมี่ เล่นไม่ดีเลยว่ะ โอ้โห เออ ดิมาเรียมาไอ้เหี้ย ดิมาเรียโอ้ยนเสาดิมาเรียยิงทีว่าอีก โธ่ เฮ้ยบาโบ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นหน้าประตูมันปั่นเฮ้ยไอ้เหี้ยแมงกาล่าพ่อมึงตายเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนาทีสุดท้าย เฮ้ย ใจเย็น ประตูไม่ออกไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นโอ้โหหมดเวลาครับ เสมอกันไปแบบ อึดอัดสุดมันมีโอกาสทำไม่ได้เกือบจะโดนเหมือนกันนะฮะเสมออีกแล้วนะฮะแข่งสองเสมอสองครับผมกับดิวิชั่นที่สองครับ เอาละครับทีมที่สาม โอ้โห บี พี แอล ทีมครับสี่ สอง สาม หนึ่งกองหน้าสเตอร์ลิตตัวเดียวเลยเหรอวะต้องระวังไว้นะฮะอันตรายแน่ ผมว่ามันอันตรายแน่ๆ ฟาเบกัส เอา เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยมาเป็นจรวดเลยสัตว์ เอาติดโลโฮอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งสวยว่ะลูกเนี้ยมันหลอกอ่ะ มันหลอกจะยิงแล้วแม่งก็ส่งโอ้โห เจอแดเนียลสเตอร์ลิตครับ ลูกนี้คิดไม่ถึงเลยอ่ะดูดิ ปึ๊บนี่แล้วส่งโอ้โหจบเลย มา มาชูเล่เฮ้ยอย่าเลี้ยงออก ชูเล่โยนมาโม่ก็ไม่ดีฟาเบกัสโอ้ยห่าเอ้ย โอ้ ไป เบนเซม่าโอ้แปะเน้นๆโม่ก็ไม่ดีโถไม่ได้อีก ไป โอ้โหโจฮาร์ดยังเซฟได้ โอ้โห เฮ้ยไปเลยคอปเตอร์ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหชูเล่ มูลูนี่โอ้ยเอ้ย มันเจาะไม่เข้าผมต้องลองยิงไกลดูแต่ก็ไม่ผ่านโจฮาร์ดว่ะ เฮ้ยโอ้ยเอ้ยเจอสกัดได้สวยแล้วมึงเหลือแค่ห้านาทีนะฮะ เฮียแล้ว ต้องเอาบอลมาแย่งบอลมาแล้วบุกให้ได้ สวย เฮ้ยมันลื่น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  ลูนี่โอ้ เฮ้ยโอ้ จะให้ลูนี่ก็ไม่ก็ไม่ก็ติดอีก มันอุตส่าห์ลื่น มา มา ลูโอ้ เคลียร์ไม่มีเวลาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้ มา มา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  มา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  มา เรียบร้อย โอ้โห โอ้มันเตะทิ้งเลยโอ้โหกรรมการคุยเอ้ยกรรมการ โอ้โห เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับฟีฟ่าท้าเกรียน Road to Glory ในตอนนี้ต้องบอกว่ามันติดติดขัดขัดอ่ะผมยังไม่เข้าฟอร์มนะยังเล่นไม่เข้าฟอร์มอ่ะยังติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะสามนัดมีสองแต้มเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะฮะต้องมาดูกันต่อไปนะฮะต้องซ้อมเยอะๆแล้วล่ะฮะเพราะไม่งั้นนะตกอันดับไปดิวิชั่นสามแน่ถ้าเก็บแต้มไม่ได้ถึงสิบสองแต้มนะฮะเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชม Road to Glory ในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่ Facebook FIFA ท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ